ซ่อมลำโพง Music DJ นะครับนะ เครื่องนี้ลูกค้าบอกไฟไม่เข้านะครับ Music DJ ไฟไม่เข้านะครับนะ โอ้ยแดดมาแล้ว มันต้องรอให้แดดหมดก่อนนั่นนี่ถึงจะอัดต่อได้เนี่ย Music DJ ไฟไม่เข้าดูด้านหลังหน่อย นี่ ไฟไม่เข้านะครับ โอ้โหแดดมาแรงมาก อ่ารอให้แดดหมดก่อนนะ เปิดฝาเครื่องออกมาก็เป็นแบบนี้ครับเพื่อน ภายในนะ ก็ดูแล้วก็มีรอยต่อสาย ต่างๆนะครับนะ ก็ก็ต่อสมบูรณ์ละนะครับ อ่าทีนี้การที่ไฟมันจะไม่เข้ามันก็ ก็เป็นที่สายก็เป็นนะนะครับเป็นที่สายที่ก็เป็น เป็นสวิตช์ก็เป็น เป็นที่ฟิวส์ก็เป็นนะครับ รวมถึงหม้อแปลงเสียมันก็เป็นด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ต้องวัดดูค่าโอห์มของสายนะครับนะ วัดผลรวมนะของสายนะครับนะ แต่ในที่นี้นะครับ ก็ ต้องมาดูผลรวมของที่นี่เลยก็ได้นะครับนั่นเพื่อน เพราะว่าสายนี่จะได้ต่อใหม่กันอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวลองวัดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจนะเพื่อนนะเผื่อบางครั้งบางทีนะครับ หม้อแปลงเขาขาดไปนะครับ ผมจะดำเนินการนะ ตัดสายเส้นนี้เลยนะฮะ แล้วก็หมุนฟิวส์นี้ออกเขาจะเห็นเป็นทองเหลือง ขั้วของฟิวส์อยู่ เราก็จะวัดดูหม้อแปลงก่อนนะครับ หากหม้อแปลงเขาดีเนี่ยถึงจะดำเนินการต่อไปได้ หากหม้อแปลงไม่ดีก็ปิดฝาแล้วไงกลับคืนเข้าไป แล้วก็ก็แจ้งลูกค้าว่าเออหม้อแปลงมันพังนะอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ตัดสายนี้นะครับ ผมจะตัดเลยเนื่องจากว่ามันจะได้ตัดอยู่แล้วนะครับ สายเนี่ยมันหมดสภาพแล้วนะ นะครับนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับก็มีมิเตอร์แบบนี้ตั้งที่คูณสิบ นะครับ ต่อสายเส้นหนึ่งไว้นั่นนะครับ แล้วสายเส้นนี้ก็เอามาจิ้มเข้าตรงนี้นะ ดูค่าความต้านทาน โอ้ มีค่าความต้านทานนะครับนะ หม้อแปลงมีค่าความต้านทานนะครับ นั่นก็แสดงว่าหม้อแปลงเขาดีอยู่นะครับเพื่อนๆอ๋อหม้อแปลงดีอยู่ ไฟไม่เข้าก็ สวิตช์และสายนะครับ ทีนี้ก็เอาสายไฟนะครับนี่สายไฟที่มีการต่อเนี่ยขยับมาต่อเข้าตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟดู หากไฟเข้ามันจะเป็น มันจะมี แอล อี ดี อยู่ข้างในนี่นะติดนะ นี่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  นะครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ ทีนี้ต่อสายละ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก อู้เสียบปลั๊กมีเสียงนะครับ แต่ว่า แอล อี ดี ไม่ติดนะ แอล อี ดี พังเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเอามือมาจิ้มจิ้มแถวๆขยายเขาหน่อย ดังอยู่นะ ดังลำโพงนู้น ลำโพงนี้ไม่ดังเดี๋ยวจิ้มมาหน่อย โอ้ดังหมดทุกตัวอยู่นะเพื่อน ดังอยู่ แล้วอินพุตตรงนี้ดังไหม ก็ดังอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ต้องไปเร่งเสียงก่อนถึงจะดังแรงขึ้นนะครับ โอ้ ไฟไม่เข้าก็ ก็นี่ครับ สวิตช์นะครับ แล้วก็ต่อสายใหม่เนาะ สวิตช์ตัวนี้มัน อ่า เดี๋ยวลองวัดดูสวิตช์นะครับ วัดดูสวิตช์ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าสวิตช์แล้วมันวัดผ่าน ก็แสดงว่ามันเป็นที่ฟิวส์พวกนั้น แล้วก็สายไฟแถวๆนี้นะ มันต่อไม่ค่อยดีเลย มันเป็นการต่อแบบ ที่จริงแล้วถ้าจะบอกว่าต่อชั่วคราวก็คงไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าต่อแบบถาวรมันก็ยังจะไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใช้นะครับ หรือเจ้าของเครื่องต่อแล้วมันใช้งานได้นี่ก็ถาวรเลยเนี่ย วัดดูสวิตช์นะครับเพื่อนๆ วัดดูสวิตช์นะครับ นี่ผมเอามามัดไว้อย่างนี้เลยเนี่ยไอ้ปากคีบมันหายไป อ่ะดูดูดูสวิตช์อยู่ในตำแหน่งเปิดแล้ว โอ้ยได้อยู่นะครับ สวิตช์ไม่เป็นปัญหานะเพื่อน สวิตช์ไม่เป็นปัญหาครับ โอ้สบายมากเลย แสดงว่ามันก็ขาดอยู่แถวๆนี้นะ เอาเดี๋ยวผมต่อใหม่ครับ ต่อแถวๆนี้ใหม่เนาะนะครับ ต่อใหม่ ต่อมาเข้าสวิตช์แล้วก็ต่อผ่านฟิวส์แล้วก็เข้าหม้อแปลงก็น่าจะจบนะครับตอนนี้ เออ แต่ว่ามัน มันก็ แอล อี ดี ไม่ติดด้วยนะ มันก็ต้องไปดู แอล อี ดี ด้วย อ่ะ นะครับ จัดไปครับ เพื่อนครับ เพื่อนครับ ต่อสายใหม่นะครับเพื่อน อ้าว นะครับ เอ๊ะ หรือว่าไอ้ที่ไฟไม่ติดนี่มันจะเป็นไฟที่เวลาเราเปิดเสียงมันจะติดหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะครับ โอ้ยโอ้ยลืมลืม ใส่ท่อหดเข้าไปแล้วลืม ลืมเอาไฟ ไฟแช็กเผานะตรงนี้ เดี๋ยว นี่ท่อหดเขาต้องการความร้อนเพื่อที่จะให้มันหดตัวลงนั่นเอง อ่ะอย่างนี้ก่อน เอาลองดูไฟจะเข้าไหมทีนี้ เอายังไม่เสียบอีก เอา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 ไม่ถึงอีก เอาอ่าทีนี้ก็ลองเสียบปลั๊กดูมันจะได้ยินเสียงปุ๊กปิ๊ก ได้ยินแล้ว เอาเสียงมาต่อเข้า มันจะดังดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับพวกบอลลุ่มเบส ไอเสียงทุ้มเสียงแหลมเขาอีกด้วยนะนะครับ แต่ว่าก็ดังแน่นอนแหละว่าตัวนี้มันดังนะนะครับนะ ต่อลำโพงเข้าดังดีเลย
ลงรถปลาไหลตกลงใจดอกบ่ได้ไปหน้าบัดหามี
แต่ไฟยังไม่ติดนะ เดี๋ยวไปดูไฟกันหน่อยนะครับนะ แอล อี ดี อยู่นี่เนี่ย เนี่ยเขาต่อมีแจ็คตัวนี้สำหรับต่อไปที่ แอล อี ดี อีกตู้ได้ด้วยนะเพื่อน นี่มันถอดได้ด้วย หลอด แอล อี ดี นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นสีไหน หรือว่าจะเป็น แอล อี ดี เจ็ดสีกระพริบก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็ไม่น่าจะมีแล้วครับไอ้พวกอย่างนั้นนะนะ ผมก็จะเอา แอล อี ดี อะไรใส่เข้าไปพอให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการติดว่าไฟเข้านะ หาหลอด แอล อี ดี มาใส่ แดงๆอะไร แบบนั้นก็ได้นะ เออนะครับนะ แล้วแต่เลยนะครับนะ สีสีไหนก็แล้วแต่ละเอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับ เอามันแดงๆนิดนึงนะ แดงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปยัดเข้าไปในรูนั้นก็จะเรืองแสงไอ้ไอ้สะท้อนออกมาก็จะแดงขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ ก็ทีนี้ก็จะเป่าฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็ติดกาวตรงนี้นะครับ ให้มันแน่นๆหน่อย ถ้าไม่ติดตรงนี้เดี๋ยวลมจะออกด้านหลังจะเสียงไม่เพราะ ก็จะเป่าฝุ่นทำความสะอาดออกไปนะครับ ก็จบนะครับนะ โอ้ เสียงดี ชัดเจน มีสี
เดี๋ยวนี้มักพ่อไตก็อดไว้เหลือใจคนมันบ่ห่าง
แดงๆจากแอล อี ดีด้วย สวยงามนะครับนะ จบเลยนะครับนะช่างวิทย์เรื่องทาจบ
อยากได้น้องอยู่ไม่แล้วคันเงินได้หากบ่มี
ไว้เพียงเท่านี้แหละครับเสียเล็กๆน้อยๆเราเพื่อนฟังนะครับนะ ก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ Music DJ เครื่องนี้
เดี๋ยวนี้สมพอดีนะลงไว้
ช่างวิทย์เรื่องทาจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ย่อก่อนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวนี้สิเอาไม้นั่นให้น้องอีนางลา